ประเทศไทยเป็นจุดหมายของแรงงานข้ามชาติจากประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเมียนมา กัมพูชา ลาว และเวียดนาม การหลีกหนีความจน สงคราม หรือแม้กระทั่งความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ล้วนเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้คนย้ายถิ่นฐาน ปัจจุบันประเทศไทยมีแรงงานข้ามชาติที่ขึ้นทะเบียนเกือบ 3 ล้านคน ซึ่งในจำนวนนี้มีแรงงานข้ามชาติมากกว่า 40% เป็นผู้หญิง แรงงานข้ามชาติหญิงมีบทบาทสำคัญในการเติมเต็มความต้องการในตลาดแรงงาน โดยสาขาอาชีพที่ต้องการแรงงานนั้นได้แก่ งานก่อสร้าง งานบ้าน งานดูแลเด็ก งานในโรงงาน และธุรกิจบริการ แม้ว่าแรงงานข้ามชาติหญิงจะมีบทบาทสำคัญ แต่หลายครั้งกลับถูกสังคมมองข้ามและลดทอนคุณค่า เมคือหนึ่งในแรงงานข้ามชาติหญิงเหล่านี้ เมย้ายถิ่นฐานจากประเทศเมียนมามายังประเทศไทยเพื่อโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้น เธอได้เข้ามาเป็นแรงงานทำงานบ้านที่กรุงเทพ ในฐานะแรงงานทำงานบ้าน เมมีหน้าที่รับผิดชอบการทำอาหาร ทำความสะอาดบ้าน จ่ายตลาด และเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับลูกๆของนายจ้าง เพราะมีเมที่คอยดูแลงานทุกอย่างในบ้าน นายจ้างของเธอจึงสามารถทุ่มเทเวลาทำตามเป้าหมายชีวิต และสร้างความก้าวหน้าทางอาชีพของตนได้ เมดูแลครอบครัวของนายจ้างเสมือนเป็นครอบครัวของตนเอง ในขณะเดียวกัน เมก็มีครอบครัวของตนเองในประเทศเมียนมาที่ต้องส่งเสียดูแล แม้ว่าเมจะมีเงินส่งกลับไปให้ครอบครัว แต่บ่อยครั้ง เธอต้องดิ้นรนเพื่อให้มีเงินเหลือเก็บเพียงพอที่จะจ่ายค่าวีซ่าและใบอนุญาตทำงานของตน เมควรตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ด้วยหรือ เหตุใดนายจ้างจึงไม่จ่ายค่าวีซ่าและใบอนุญาตทำงานให้กับเธอ เหมือนกับที่บริษัทอื่นๆ ออกค่าดำเนินการเอกสารให้แก่ลูกจ้างต่างชาติที่บริษัทจ้าง ในฐานะนายจ้าง การจ่ายค่าดำเนินการเอกสารเกี่ยวกับใบอนุญาตทำงานให้แก่ลูกจ้าง เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีอย่างหนึ่ง เมย์เป็นหนึ่งในแรงงานข้ามชาติที่มีความเปราะบางที่สุด เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เมย์เป็นเสาหลักของครอบครัวในประเทศเมียนมา เธอต้องส่งเงินกลับบ้านทุกเดือน เพราะเมย์ลูกๆของเธอจึงมีข้าวกินและได้เรียนหนังสือ เมย์ต้องจ่ายเงินก้อนโตในการย้ายถิ่น และเดินทางมาทำงานในประเทศไทย ทุกวันนี้เธอยังคงต้องใช้หนี้ก้อนนั้นอยู่ ด้วยเงินเดือนที่เมย์ได้รับนั้นต่ำทำให้เธอสามารถเก็บเงินได้เพียงน้อยนิด นั่นหมายความว่าการที่เธอต้องจ่ายค่าวีซ่าและใบอนุญาตทำงาน ยิ่งทำให้ภาระหนี้ของเธอเพิ่มขึ้นไปอีก แรงงานทำงานบ้านมักไม่ได้รับการคุ้มครองและสวัสดิการสังคม เช่น ค่าจ้างขั้นต่ำ ชั่วโมงการทำงาน และวันลา เพราะนโยบายคุ้มครองแรงงานยังไม่ครอบคลุมแรงงานกลุ่มนี้ เมย์ไม่สามารถเข้าถึงการคุ้มครองตามกฎหมายไทยที่เกี่ยวกับสิทธิแรงงานได้ ซึ่งรวมถึงสิทธิประโยชน์ด้านประกันสังคม หากวีซ่าและใบอนุญาตทำงานของเมย์หมดอายุ เธอจะไม่สามารถทำงานอยู่ในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งทำให้เธอเปราะบาง และเสี่ยงต่อการถูกแสวงประโยชน์และการค้ามนุษย์ เธอจะเสี่ยงต่อการถูกจับกุม กักขัง และถูกส่งกลับประเทศ การเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทย โดยมีวีซ่าและใบอนุญาตทำงาน สร้างเส้นบางๆ ระหว่าง อิสรภาพและการถูกคุมขัง ความปลอดภัยและการถูกแสวงประโยชน์ ชีวิตและความเป็นความตายสำหรับเมย์ครอบครัวและลูกๆของเธอ ในฐานะนายจ้างที่ห่วงใย ใส่ใจ และรู้รับผิดชอบ คุณสามารถช่วยปกป้องแรงงานทำงานบ้าน จากการถูกแสวงประโยชน์และค้ามนุษย์ได้ ด้วยการจ่ายค่าวีซ่าและใบอนุญาตทำงานให้กับลูกจ้างของคุณ เมื่อคุณวางใจให้พวกเขาดูแลบ้านและลูกๆของคุณ ทีนี้คุณจะทำอะไรให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของแรงงานทำงานบ้านเกิดขึ้นได้จริง